ครับสวัสดีครับ เก่งครับ อู่สีแวนเซอร์วิสครับผม วันนี้เราเอารถมาจอดในงานรถซิ่ง ไอ แอม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ
หาดูกันหน่อย
<laughs> ได้ครับ
อ่า เริ่มจากอะไรครับ
คันนี้เป็นเวนทูรี่นะครับ เป็นเวนทูรี่อ่า เวนทูรี่จะมีสองประตูนะครับ เป็นรถตู้คอมเอ่อเวนเวนทูรี่นะฮะ คันนี้จะเป็นสีเอฟเฟกต์นะครับ สีเอฟเฟกต์ครับ คันนี้ทำสีไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เฉพาะสีนะครับ คันนี้
ตัวนี้สีมันโดดเด่นยังไงบ้างอะหลายมุมอย่างเงี้ย
มันออกได้หลายสีครับพี่ อ่า ยิ่งเดินออก ยิ่งยิ่งเดินก็ยิ่งออกครับ
ครับยิ่งโดนไฟยิ่งอะไรเนี่ยอย่างนี้เลย
อ่า ใช่ครับ มันได้เยอะ มันมองได้ลูกเล่นได้เยอะ
ครับ
แล้วก็คันนี้ทำอะไรมาบ้าง ก็มีชุด part สเกิร์ตรอบคันนะฮะ
ครับ
เอาข้างหน้าก่อนเลยดีกว่า ข้างหน้าก่อน ข้างหน้าก่อน คันนี้ก็จะมีสีถูกไหม
ครับ
มีสี อันนี้จะเป็นไฟหน้า
ครับ
นะครับ ไฟหน้าจะเป็นของ โตโยต้าแท้
ครับ
แต่มันจะเป็นตัว dark นะครับ dark คือโครเมียมมันจะเป็นอมดำ
ครับ
นะครับ อันนี้ถ้าเบิกใหม่ก็ประมาณหกหมื่นนะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าตัว gen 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 หกนะครับ ตัวนี้กระจังหน้า gen หก แล้วก็ข้างหน้าไม่มีแล้ว แล้วก็เป็นกระจกตัวมองข้าง ตัวมองข้างตัวนี้จะเป็นของวาเลนติ
ครับ
ตัวนี้ก็สองหมื่นกว่าบาทนะครับสองฝั่งนะฮะ แล้วก็มีไล่มาก็มีเบรกนะครับล้างไม่ทัน
อ่า
<laughs> ตัวนี้จะเป็นเบรกของ ยี่สิบ แซด
ครับ
พานารามานะครับ ตัวนี้จานจับจานอยู่สองร้อยนะฮะ แล้วก็เอ้ยจับจานสี่ร้อยแล้วก็จะมีภายในนะครับ ปกตินะภายใน ภายในคันนี้จะเป็นของร้านเฮียโฟกัสนะฮะอยุธยานะครับ อันนี้จะเป็นระบบข้างหน้าจะเป็นระบบไฮดรอลิก
ครับ
นะฮะ ข้างหลังจะเป็นถุงลมยกซุ้ม
อ๋ออ่ายกโช้ค
ครับจะยกซุ้ม
ข้างหน้าคือไฮดรอลิกข้างหลังเป็นถุงลม
อ่าครับ
ข้อดียังไงครับ ระบบนี้
ข้อดียังไงของระบบนี้คือมันไม่ต้องรอลมอ่ะเอาง่ายๆไฮดรอลิกไม่ต้องรอลมเป็นเรื่องปกตินะฮะ
ลมก็รอลม
ถุงลมก็ต้องรอลมครับมันจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ
ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านี่ถุงลมถุงลมหลัง
อ่า
อ่า แล้วก็คันนี้ก็มีเพิ่ม ฝาท้ายออโต้
อ่า
ครับ
ฝาท้ายออโต้มันอยู่ในตัวไหนเลย
ตัวนี้จะอยู่ในพวก อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Fortuner อะไรพวกนี้ที่มีอยู่ในภาพไหมครับที่มี Fortuner แล้วก็มาดัดแปลงทำเป็นประประเภทนี้ครับ
ก็ใส่ได้เลย
ใช่ครับ
สนใจอยากทำแบบนี้ก็ได้
ติดต่อได้ครับ
อ่าพี่
<laughs> อ่าคันต่อไป
โอ้โหอะไรเนี่ย
คันนี้ก็เป็นสีเอฟเฟกต์เหมือนกัน
ครับ
นะฮะอันนี้เจ้าของรถเป็น โรงงานทำสาหร่ายสาหร่ายกรอบแซ่บจัง
โอ้ย
อ่านี่เครื่องเสียงคุณทำมาใหม่เลยครับเพิ่งไปได้แชมป์มา
ครับ
ไปแข่งได้แชมป์มาที่หนึ่งมาครับ
อ่า
คันนี้ก็
สีเป็นเอฟเฟกต์
มีมีเครื่องเสียงสีเอฟเฟกต์ คันนี้ทำสีมาแสนสามห้า
ครับ
นะครับเป็นสีเอฟเฟกต์นะฮะ ลิตรละหมื่นสองเฉพาะสี
ครับ
อันนี้ก็เบรกหน้าหลัง
ลิตรละหมื่นสอง
ใช่ครับอันนี้จะเบรกเบรกหลังเป็นของบ็อกเตอร์
ครับ
บ็อกเตอร์จับจานสามแปดศูนย์
ครับ
นะครับล้อเป็นล้อ W Work ยี่สิบก็มาชุดนี้ก็มีชุด
ครับ
part สเกิร์ตรอบคันเหมือนกันนะฮะเบรกหน้าจะเป็นของ Audi Audi Carbide นะครับ
ครับ
ตัวนี้จะจับจานอยู่สามแปดศูนย์
อ่า
แต่ตัวเนี้ยเบรกยังไม่ได้ทำสีเลยครับ นี้เป็นเบรกแท้ของ
โอ้มางี้เลย
Audi มาเลยครับ Audi Carbide
ครับ
สีนี้เลยสีเดิม ล้อ W Work
ครับ
X-Tab ขอบยี่สิบนะฮะอันนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมัน
โอ้โห
อ่าแต่งแต่งทั้งหมดทุกจุดครับ
ทุกจุด
แล้วก็ เปิดมาปุ๊บจะเป็นภายใน ว้าวหน่อย
สาหร่ายแซ่บจังนี่
ใช่เจ้าของครับเจ้าของโรงงานสาหร่ายแซ่บจังเลยครับ นี่จะบอกเอาผาดสองศูนย์
ครับ
นะครับมาแปลงใส่อันนี้จะเป็นพวกปั๊มลมถุงลมจะอยู่ตรงนี้ คันนี้จะเป็น ระบบถุงลมเหมือนกัน แต่ข้างหน้าจะเป็นสองระบบ
อ่า
ข้างหน้าจะเป็น เป็นโช้คไฮดรอลิกควบคุมด้วยถุงลมเขาเรียกว่าสองระบบทางร้านเขาจะเรียกว่า
ครับ
hybrid air นะครับทำที่ร้านแอร์ลิซึม อาจารย์ยอดบ้านบึงนะครับ
ครับ
เนี่ย เนี่ยถ้วยเพิ่งแข่งมาที่หนึ่ง
อ่าได้ถ้วย
อ่าครับผม
ครับผม
เก็บรายละเอียดดีคันนี้
เฟี้ยวเลย
ครับเก็บรายละเอียดดีนี่ก็ยกซุ้มเหมือนกัน
อ่า โอ้โหติดอย่างนี้เลย ใช้งานได้ปกติไหม
ปกติวิ่งงานได้ปกตินะครับ วิ่งปกติลูดสบายครับไม่ต้องกลัว
อ่าเพราะเรายกได้
ถูกครับยกได้ลงได้ อันนี้ก็จะต่างกันนู้นที่ไฟหน้าเหมือนกัน
ครับ
จะเป็นไฟหน้าแท้ตัว dark เหมือนกันนะครับแต่กระจังจะเป็น Type ห้า แต่คันนู้นจะเป็น Type หก อ่าอันนี้กระจังหน้าจะเป็นเป็นโครเมียม dark เหมือนกัน
ครับ
นะครับโครเมียม dark เหมือนกัน ก็จะเข้ากัน
หายากไหมพี่
ฮะ
หายากไหม
มันค่อนข้างแพงครับเพราะมันเอาเข้าจากญี่ปุ่นในไทยเบิกอะไรไม่ได้
อ่า ต่อไปพี่
ต่อไปก็เป็นคันนี้ เดี๋ยวสวัสดีครับนี่เจ้าของรถมาพอดีเลย
นี่ครับ
<laughs> คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นสีดำ
ครับ
มุกเอฟเฟกต์ลุง
อ่านี่โอ้เจอไฟก็ไม่เห็นเลย
เห็นไหม อ่าสีดำมุกเอฟเฟกต์ลุง
ครับ
นะครับคันนี้ก็เป็นชุดถุงลมระบบเดียวกันกับคันนู้น
ครับ
นะครับข้างหน้าจะเป็นสองระบบนะครับเป็นถุงบวกไฮดรอลิกนะฮะข้างหลังก็จะเป็นถุงนะครับ นะครับดูสีครับดูสี
สีนี่เห็นเลยพอโดนไฟนะ
ครับเป็นมุกเอฟเฟกต์ลุงครับ
ครับ
คันนี้ก็ แปดหมื่น
อ่าฮะ
ทำสีนะครับแปดหมื่น
ครับ
สนใจก็เรื่องสีรับประกันอยู่แล้วครับ
อ่า
ทางเราเป็นทางของเราทางของเรา
อ่า
อันนี้ก็มีเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่เครื่องเสียงก็เพราะมาก ยิ่งเมายิ่งเพราะครับคันนี้ครับ
อ่า
อ่ายิ่งเมายิ่งเพราะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะเอาผาดสองศูนย์แต่ใส่หัวสามศูนย์
ครับ อ๋อ
ภายในทำเองครับเจ้าของรถทำเองครับ
ตามใจชอบ
ครับวุฒิเท่าซิ่งระยองครับนี่คันนี้มาจากระยองนะครับ
ครับ อ๋อนี่เบาะก็จะ
ครับ ครับอันนี้เป็นอ่ามันก็เหมือนเบาะที่อยู่ในเอาผาดเลยครับ
เอนได้ ชุดนี้แพงไหมพี่เบาะเอาผ่าน
แล้วมา มันมีหลายราคาพี่ตอนเนี้ยมีตั้งแต่สี่หมื่นถึงแสนก็มีสองแสนก็มี
อ่าฮะ
ใช่ครับมันมันอยู่ที่ว่าเราพอใจเล่นกันจบณจุดไหน
ครับ
จะถามเอาว่าจบจบยาก
อ่า ไปต่อเรื่อย
ไปต่อเรื่อยๆครับไม่ไม่ค่อยจบกัน
ครับ
อ่า อันนี้ก็ยกซุ้มเหมือนกันคันนี้
ครับ เบรกเป็นไงพี่
อันนี้เป็นเบรก ห้า ยู ครับเบรก ห้า ยู จับล้อสิบ สิบแปด อ่า ห้า ยู พวงมาลัยคลาวอ่าพวงมาลัยคลาว
ครับ
ครับ
เข้ามาในกลิ่นญี่ปุ่นเลยนะฮะ
กี่ญี่ปุ่นไหม
เออญี่ปุ่นเลยนะ
อ่า <laughs> ก็จะมีอันนี้เป็นแต่งแล้วก็เอาชุดนี้ไป
ครับ
ลอยน้ำ
อ๋อ
ให้มันดูมีมิติขึ้นมาหน่อย
อ่าครับ
ปกติคันนี้ก็จะมีสเกิร์ตรอบคัน
ครับ
แต่เขา เขารำคาญเขาเลยถอดออก
อ๋อ ไปไหนมาไหนลำบาก
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ่าต่อมาคันนี้เป็นรถผม
ทีเด็ดเลยครับอันนี้ เจอทุกคัน
<laughs> ครับรถผมคันนี้ก็ ก็เป็นชุดถุงลมเหมือนกัน ชุดถุงลมสองระบบเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเหมือนกันกระจังหน้าไทห้าเหมือนกันแต่คันนี้ผมหุ้มเป็น ผ้าคาร์บอนแท้
ครับ
เป็นฝาเดิมนะฮะมาหุ้มผ้าคาร์บอนแท้ เป็นลายพรางเขียว
ครับ
นะครับหุ้มเองนะครับมีลูกน้องหุ้มอ่าสนใจก็ติดต่อได้อ่า ขอบเสื้อกระจกก็หุ้มเหมือนกัน
ครับ
นะครับหุ้มเหมือนกัน
อ่า เป็นผ้า
คันนี้สีก็เท่ากับคันเมื่อกี้
ครับ
แสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ อ่าแม็กขอบยี่สิบนะครับแม็กขอบยี่สิบเป็น X-Cab เหมือนกันแต่คนละสีกับเมื่อกี้ อันนี้ ห้า ยู นะครับ ห้า ยู ยกซุ้มเหมือนกัน ดูยกซุ้มสวยๆอ่าเป็นงานยกซุ้มนะครับ
ครับโอ้ยเนียนเลย
ครับคันนี้ยางสองสองห้าสามห้า
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
ครับ
ภายในเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ก็เดิมๆครับเดิมอ่า
ขับขับบ่อยใช่ไหมคันนี้
ก็ไปไหนมาไหนปกติพี่เห็นอยู่ผมไปทุกงานครับ
อ่า
<laughs> พี่ชวนผมไปหมดแหละ <laughs>
เออไฟท้ายอะพี่ไฟท้ายเนี่ย
อ่าอันนี้ไฟท้ายจะเป็นตัว Valenti Valenti Ultra นะฮะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน
ครับแล้วอย่างนี้เหมือนกันไหมหรือคนละตัว
เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นเลแกน
ครับ
เลแกนจะตัดดำ
อ่าฮะ
อ่ามันมองลึกๆจะเป็นดำตัดตัดดำ
ราคาเดียวกัน
อ่าถ้าเป็นตัวนี้จะถูกกว่าเลแกนเลแกนจะแพงกว่าเลแกนจะประมาณสี่หมื่น
ครับ
นะครับ อันนี้ช่วยควบคุมถุงลมหลัง
ครับ อันนี้อธิบายหน่อยพี่มีอะไรบ้างอ่ะ
ตัวนี้ก็มี
ปั๊ม
มีปั๊มสองตัวนะฮะแล้วก็มีถังลมนี้จะเป็นวาล์ว อันนี้จะเป็นเกจวัดอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า วาล์ว memory
ครับ
วาล์วควบคุม
ครับ
เวลาเราขับเราก็จะกดได้ เราจะเลือกเอาว่าอะไรยังไง
อ่า
ขี่ค่าไหนเรา memory ไว้ห้าระดับ ปกติเราขี่ระดับสามเจอเนินขึ้นระดับหนึ่งก็จะสูงขึ้นมาหน่อยกดได้เลยไม่ต้องมารอว่าสี่ล้อเท่ากันไหมอะไรประมาณนี้เราตั้ง memory ไว้ได้เลย
ครับผม
ประมาณนี้ครับ ภายในก็ ตกแต่งภายใน วี พี ปกตินะฮะแล้วก็ เอ่อเบาะก็จะเป็นเบาะ เขาเรียกเบาะหุ่นยนต์ในในภาษารถตู้นะฮะเบาะหุ่นยนต์เฉพาะเบาะชุดนี้ก็อยู่ประมาณแสนหนึ่ง
โอ้โหหุ่นยนต์
เป็นเบาะเก่าญี่ปุ่นนะครับ คือมันต้องเอาเบาะของญี่ปุ่นน่ะของรถสามคันมารวมให้อยู่ในรถคันเดียว
โอ้โห
เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ ครับผม
โอเค หมดยังพี่หมดยัง
ผมไม่ค่อยมีลูกเล่น ก็ ก็มีคันนี้รถพี่โอพี่โอโตด้า
ครับ ครับ
นะเป็นเจ้าของร้านทำพวก part อ่าสนใจติดต่อพี่โอโตด้าได้เลยนะครับเนี่ยชุด part เขาผลิตเองปั๊มเองนะครับติดต่อพี่โอได้นะครับโตด้าบอดี้คิทเนี่ย
ครับ
นี่ของพี่โอ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เอช วัน
ครับ
นะ เอช วัน เอ้ยเอ้ยมาเจตตี้
มาเจสซี่
อ่าเป็นมาเจตตี้ เหมือนกันเป็นของพี่โอเหมือนกันพี่โอก็ขาย part สนใจจะแปลงหน้าใส่สกงสเกิร์ตอ่าติดต่อได้หมด
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นครอบคาร์บอน
ครับ
เนี่ยประมาณนี้
อ่าแล้วก็
ตอนนี้ก็เป็นฮุนได เอช วัน
อ่า
นะครับก็จะเป็น ของ
ไม่ค่อยเห็นแต่งนะ
อ่าใช่จะหายากหน่อย ถ้าสนใจชุดแต่งก็ติดต่อได้ครับโตด้าเหมือนกัน
ครับผม
อ่าแล้วก็คันนี้คันหนึ่งไฮไลท์ของผมอีกคันหนึ่ง
อ่า
อ่าเพิ่งทำสีมา
ครับโอ้
อ่า
ครับผม
ชมพูมุกม่วง นะครับคันนี้ตัวรถจะเป็น Accord จี แปด นะครับ Accord จี แปด แล้วทำสี เห็นไหมครับมุกเด้งๆฉ่ำๆกันเลย เรื่องสีไว้ใจผมเรื่องเงาไว้ใจได้นั่น ก็มีชุดแปลงปกติอันนี้จะเป็นไฟท้ายคล้ายๆ บี เอ็ม
ครับ
นะครับคล้ายๆ บี เอ็ม แต่จะเด่นเรื่องสีไปหน่อยอ่า
อ๋อ เด็ดมาก
เด่นไหมฮะ แล้วก็ คันนี้ จะเป็น Accord จี แปด จี แปด แปลงหน้า นะครับแปลงหน้า ไฟหน้าจะเป็น จี แปด ทรง จี สิบ
ครับ
แต่แต่กันชนหน้านะครับชุดกันชนหน้าผมตัดต่อเอา จี สิบ มาใส่ใน จี แปด
อ่า
ซึ่งมองก็จะเหมือนคล้ายๆ จี สิบ
ดูเนียน
ใช่ครับ ฝากระโปรงก็เป็นของมอนซ่าคาร์บอนงานเพียว
อ่ะ ฝากร้านหน่อยบทสรุป
อ่า ยังไง ฝากร้านเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับสนใจทำสี สั่งอะไรนะครับจัดสภาพรถ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สาม หก เก้า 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 นะครับ เฟซบุ๊ก นันทพลขุนอาสาหรืออู่สีแวนเซอร์วิสคัลเลอร์กลาด ขอบคุณมากครับ